ที่ไอคือเที่ยวว่า
มีนั่งหวาน
อืม
เปลี่ยนยาเนี่ยเท่าไอเลย
นั่นแน่คนบอกเรานี่นี่ยัยรุ่นนี้คือการบอกไปบอกหมอเลยว่าไอ
อืม มารับปริญญาทุกคน
ไอจนบ่มีสาเหตุ
กันกัน
ไอน้ำยา
ก็ไปแจ้งหมอเขาเลยเปลี่ยนยาเศร้าสัตว์
กินสมอยู่พี่น้อง
มารับปริญญาทุกคน
มันรับปริญญากินสมเอาข่อยคือผู้สวยแท้มื้อเนี่ย
บอกให้คุณหมอฟังคุณหมอหัวมาจาก
คุณหมอเมื่อคืน ที่นอน ฮะ
หมอเขา
ไอแม่
ป้ามานำ
เขาว่ายาตัวนี้มันดีดีอยู่แต่มันไอ
ที่ก็ร้อยก็ อืม
มันเดี๋ยวมันเคยตัว ประมาณเลยบอกเปลี่ยน
อืมผู้ใดได้ยาความดันไอเบิด แม่นหมอบอกเรียงยาจ้าพี่น้อง
บอก มันมียาตัวหนึ่งที่ทำให้ไอไหม เพราะว่าเสียอ้าวแล้วหมอทำไมเอาให้กินน่ะก็ไอสิเมื่อคืนน่ะ
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ขนาดมาตั้งแต่ตีห้ายังบ่มีหม่องนั่งอ่ะพี่น้อง
เยี่ยวแต่ที่นอนด้วยหัวไหม
มันไม่หมองนางพี่น้อง
ไอจนเมีย
นี่
เมียไม่ไม่ไอ
ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้อง เนี่ยเวลาเขากลับกล้องเวลาถ่ายนี่ไปกลับกล้อง
ห้าเม็ด
กลับกล้องนู่นเห็นไหมนั่นกลับไปแล้ว
เอาอันนี้มันไม่มี
มีมีทุกอัน แกอย่ามาเถียงฉัน มันไม่มีอันไหนกล้องที่เปิดแล้วเปลี่ยนไม่ได้
อืม
เนี่ยเศร้าหนึ่ง
เนี่ย
ไลฟ์สดมีแค่นี้เลย
ความดันสามเบาหวานสอง ยังมาแรก
อืม
ยังมาแรกเม็ดหนึ่งกับอีกกับอีกไขมัน
อืมทุกคนดู
ยังมาแรก
นะ ใส่ข่อยข่อยเห็นบักสมเป็นจะกินเพราะนี้นั่น
ไขมันยังมาแรกกับเบาหวานอันนี้เศร้า
อืม
เอาแกะกล่องกับพื้น
<laughs>
สะอาด
กองอะไรยา
อืม นั่งอยู่ศาสตร์ไหมพี่น้องเอาดีป้าได้ศาสตร์หน่อยมา
แต่เรามีประสบการณ์
เออลองเอาศาสตร์มา
ดอกว่า
อืม
ออกมาแล้ว
มาแล้วนะสองสามหมื่นแล้ว
คนนี้แรกมานี้เล่นมา
คือเก่าเลยพอบ้าน
อืม
พอบ้าน
คนเยอะมากทุกคน ไม่กล้าเดินไปถ่ายกลัวติดคนอื่นเขา ครั้งหนึ่งในชีวิตนะทุกคนนะ เป็นสิ่งที่แม่นีภูมิใจที่สุด
เจอหน้าถามมันจะทัน
เพราะว่าแม่นีเป็นคนที่หาเลี้ยงลูกคนเดียว
จับบ้านพวกนี้ นำมันเลยเนาะ
สู้มาฝนก็มืดเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างหนัก หนักหน่วงทุกคนแต่วันนี้ก็ขอนะภาวนาอย่าตกเลย เพราะว่าคนมันเยอะมันจะแฉะมากเลยทุกคน
ยังดีตอนหยุดให้
อืมภาวนาเลยอย่าตกเลย ให้เสร็จพิธีเรียบร้อยก่อน
มันตกเป็นฟ้ารั่วเลย
อืมใช่ อย่าตกเด้อพี่น้องไอ้ฝนน่ะอย่าตกเด้อ อืม
ตอนนั้นว่าสองหมื่นยืนยันมันตกนำอยู่
อืมเนาะอย่าตกน้ำทาง
ที่สาม
ยังมืดอยู่ออกมายันนำอยู่
อืม
เขากลับก่อนเฮาก็ไว้นี่มันหมายเลขที่สาม
อืม
มันขึ้นไปกอไก่ไง มันเข้ากันไล่ออกทีเดียวได้ล่ะ
เขาให้ออกที่เดียวนะพร้อมกันหมดเลยนะ
คน
เที่ยงเนี่ยเขาถึงปล่อยลงมาพร้อมกัน
มากคือกล้วยเนี่ยออกกล้วยเขาปล่อยกล้วยออก
อืม อืม
โอ้นับแล้วก็นั่งตะกอน
ใช่
แถวระเบียบอบรม
รอจนหมด หมดในรอบเช้าน่ะมีแล้วจักพันคน
วิซ่าของเจ้าเรียนมาก
เจ้าบ่นั่น
เขา
อืม
ผมหลอบอักษรหลอบใบหลอบว่าจังไดก็ว่ากันไป
น่ะสอนจนนี่บ่แม่นไปดูแลออกมาแล้วมันบ่แม่นม่วงเขาไล่คือกล้วยอ่ะล่ะ
อืม อืม
ที่ไปหัน
เนาะออกมาเวลาดันกันออกมาว่าซั่น
ว่าไป สองโมงเช้ายันสี่โมงแลงหนีกาด
รับ รับก้อนกับว่าดีหรอกรับตัวดีหมดกันนั่งรอจะนี่
อืม
เออ
รับไปไทยถึงว่ารับ
อืม
หากันอยู่หั่นน่ะ
แล้วพวกมันบ่ออก
เอาลูกให้กินส้มเป็นตาแซ่บติเพราะฉะนั้นเหนียวเบิ่งข่อย
จิตใจดีวะ เขาไปเขาบอกเอออีหลาดูเด็กมัน
สงสัยข่อยกินส้มเป็นตาแซ่บเพราะฉะนั้นเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งแล้วอยากนำ
เคยถามกูแล้ว
เตี้ย
อืม
ไม่นี่เราฉลาดนะอยู่ใกล้ห้องน้ำแล้วก็ถังขยะด้วย
อืม
ดิ
อันนั้นนี่ถังอยู่ไกลไว้
โอ้ ถังขยะอยู่ข้างหลัง
ไกลอยู่พูดไปพูดเอาของกินดีกว่า
อืม อืมเอาให้
เป็นตาแซ่บเพิ่นเหลียวนำแหม
เอาให้แกหน่อย
เอาอยู่บ่ลูกชิ้น
บ่
อืม
ขยะ มีถุงติดมากบอก
นั่นเห็นไหมป้าเขามีประสบการณ์ ต่างๆนี่ไม่ไหวเลย
ติดมาถุงเดียว
เออ
กินแต่เช้าไม่พอมานั่งกินตรงนี้ด้วยทุกคนต่างๆ ดูทุกคน
พี่น้องข่อยหิวข่อยกินบักส้มโออยู่บามบามอยู่
อืมมื้อนี้มารับปริญญาพี่น้อง
ปล่อยหมัก
นี่แม่เพิ่นเลี้ยงถ่ายอยู่บ้าน
อยากได้
อันนี้ป้า อันนี้ลุงทุกคน อืม
แนววันนี้ก็จบแล้วทุกอย่างครบแล้วแล้วมาเนี่ย
อืมหากินได้แล้ว
เรียนโทอีกอีกพักใหญ่อยู่หรอ
<laughs>
เรียนอะไรกับปีสองปีพุ่นละ
แม่ เขามาอ้อนแม่แม่หนูเรียนโทได้ไหมแม่
สองปีก็จบหรอก
แต่ว่า โตโดย
โทอีกสองปีสองปีกว่า
โดยตัวของเขาเองแหละไม่อยากกับเขาหรอก
อืม
ปล่อยหล่นบางที่เรียนไปเลย
อืมแม่นอีหลีอันนี้อันนี้หวานหวาน
เหรอ
อืม
มันเรียนสัตว์ไปเลย
อืมมันมีสองหน่วย
อืม มีเปรี้ยวมีหวานเหรอ
ที่อ่ะ ที่ แอดไปสมัครบริษัทไปเห็นงานบริษัทนั่น
กับธนาคารเขาให้เฮ็ดอ่ะแต่วันนี้เขาบ่มีเงินในบัญชีเออ
เงินเดือนกันต่ำ
เงินมันสามารถเข้าธนาคารได้เลยแต่ว่า
เขาสอบได้เพราะผ่านทุกอย่างแต่เราไม่มีทุนเหมือนเขา
เออ แม่น่ะบอกให้เฮ็ดธนาคารลูกมันสำบาย
อืม เริ่มมีแดดแล้วทุกคน เริ่มมีแดด
แต่ตอนฝึกงานฝึกอยู่ธนาคารออมสิน
พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะทุกคนนะแม่นี่ไม่ก็ถ่ายเยอะทุกคน คนเยอะมากทุกคน บางคนมาตั้งแต่ตีตีสามอ่ะ
อู้ยังตามข่อยยืนได้อยู่
ไม่ได้ไงมันถ่ายเยอะไม่ได้ไงกลัวเขาว่าเรื่องของเรื่อง
อืมแน่นอนเขาให้ถ่าย
สำบายเนาะ
ฮะ
เออ
อืมล้นแล้ว
ถ่ายได้แต่พูดถึงติดคนอื่นนะนะ
อ๋อ
เออถ่ายสถานที่อะไรถ่ายได้หมดวันเนี้ย
คือเข้าไปอ่ะงานนิมิต
อืม
เขาหยาดกันไปขายอันนั้นแย่นี่เฮ้ยมันเทียบกับพี่ เออมันเป็นนางนี่ในหมในนี่
บ๊ายบาย